สวัสดีครับแฟนๆ ขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ เอาพ้อกันอีกเนาะพี่น้องเนาะนะครับ <coughs> หลายท่านก็เสนอแนะมาว่า อยากให้ชาวทุ่งพูดภาษากลางว่าซั่น ไหวไหม <laughs> ย่านบ่ไหวอยู่เนาะ มื้อเช้าก็ฟาดข้าวกับแจ่วมาแล้ว <laughs> ใส่ข้าวเหนียวจ้ำแจ่วมาแล้ว เว้าไทยก็ย่านบ่คล่องอยู่พี่น้อง ลิ้นแข็งนะครับ เอาภาษาบ้านเฮานี่ล่ะ พยายามที่จะทำให้พี่น้องเฮาเข้าใจมากที่สุด แล้วก็ฟังง่ายที่สุดนะครับ พี่น้องเนาะ จะบ่เอาศัพท์โบราณ จะบ่เอาคำโบราณมาใส่นะครับ จะเอาคำที่ไทยก็ฟังออก ลาวก็ฟังออกเนี่ยแหละเนาะพี่น้องเนาะนะครับ จากหลายๆคลิปที่ชาวทุ่งเฮ็ดมานะครับ พี่น้อง จากหลายๆคลิปที่เสนอมาก็เกี่ยวกับดินนะครับ พี่น้อง บ่ว่าจะเป็นดินดี ดินบ่ดี ดินเสื่อมสภาพ ดินโทรม ดินหยัง ปรับปรุงจะได้แก้ไขจะได้ก็ว่าไปนะครับ แต่ก็ยังมีหลายท่านที่ยังบ่เข้าใจเกี่ยวกับว่าดินเสื่อมโทรม ดินเสื่อมสภาพ ดินบ่ดีนี่ มันคือกันอยู่บ่ซั่น มื้อเช้าก็โทรมาถามชาวทุ่งก็คุยกันเติบหนึ่งอยู่นะครับ เกี่ยวกับดินนะครับพี่น้อง คือเพิ่นบอกว่าดินของเพิ่นน่ะเป็นลักษณะจังซั่นจังซี่ เพิ่นก็ว่าไป มันเอิ้นว่าดินเบิดสภาพอยู่บ่ ดินเสื่อมสภาพอยู่บ่ซั่นครับ มื้อนี้ก็เลยจะคุยกันว่าดินเสื่อมสภาพหมายถึงหยัง แล้วก็มีลักษณะจังใดแน่ อันใดที่เฮาพอจะสังเกตได้ว่ามันเสื่อมสภาพ มันเบิดสภาพจริง อันใดที่เฮาสังเกตยากนะครับ พี่น้องนะครับ คำว่าดินเสื่อมสภาพนะครับ พี่น้อง หมายถึง ดินที่มีคุณสมบัติไม่เหมาะต่อการเจริญเติบโตของพืชนะครับ พี่น้อง บ่เหมาะที่จะปลูกผัก ปลูกก็บ่ขึ้นว่าเถาะนะครับ พี่น้อง อันนี้เอิ้นว่าดินเสื่อมสภาพนะครับ พี่น้องนะครับ ซึ่งถ้าจะเว้าในลักษณะบ้านเฮาก็คือ ดินบ่มีปุ๋ย ปลูกแล้วก็บ่ใหญ่ <laughs> เนาะพี่น้องนะครับ นี่ดินเสื่อมสภาพ ในความเข้าใจของไทบ้านเฮาจะเป็นจังซี่ คำว่าถ้าดินบ่ดีแล้วก็หมายถึงดินบ่มีปุ๋ยนั่นเองนะครับ พี่น้อง บ่มีปุ๋ยตัวปลูกบ่ขึ้นว่าซั่นว่า คันมีปุ๋ยมันต้องขึ้นละว่าซั่น คำว่าดินเสื่อมสภาพจริงๆ บ่ได้หมายถึงว่าบ่มีปุ๋ยเท่านั้นเด้พี่น้องนะครับ คำว่าบ่มีปุ๋ย ดินบ่มีปุ๋ย ดินบ่มีธาตุอาหารพืชนั่นเป็นเพียงส่วนหนึ่งนะครับพี่น้องนะครับ ถ้าดินเสื่อมสภาพจริงๆนะครับ จะมีลักษณะอยู่สี่ห้าลักษณะนะครับ พี่น้อง ที่จะเอิ้นว่าดินเสื่อมสภาพ หรือดินที่บ่เหมาะต่อการเพาะปลูกนะครับ อันดับแรกนะครับ นักวิชาการเพิ่นแบ่ง เพิ่นนั่นกำหนดมาให้แล้ว อันดับแรกเพิ่นบอกว่า ดินขาดธาตุอาหารพืช แน่นอนละ ความเข้าใจพี่น้องเฮาก็คือ ดินบ่มีปุ๋ยนั่นเอง คือดินเบิดสภาพนะครับ ปลูกดูต่อดูหลาย บ่เติมจักเทื่อ มีแต่ปลูกกับปลูก มันก็เบิดตัวปุ๋ย ไปนำหมากนำผลเนี่ย น้ำเซาะหนีเนี่ย ระเหยหนีเนี่ยนะครับ ไฟตำเขาเนี่ย ผู้ลางคนยันแต่บ่งามแล้วไฟตำเขานะครับ หรือปลูกขึ้นยากขึ้นช้าแต่ไฟตำก็มี อันแรกผมว่าดินขาดธาตุอาหารพืชนะครับ ถ้าจะมองโดยตาเปล่าก็ถ้าผู้บ่มีความสันทัดดีๆก็คงจะเบิ่งยากอยู่ดอก เดี๋ยวไปอยู่นำบ่เนี่ยมันขาดแท้บ่ เพราะว่าถ้าอยากจะให้ฮู้ ถ้าอยากจะให้ชัดเจนจริงๆ ก็ต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือวัดนะครับพี่น้อง หรือบ่ซั้นก็พุ้นละส่งไปห้อง laboratory ห้องแล็บ ให้นักวิชาการเขาตรวจให้ นักเคมีเขาตรวจหาธาตุอาหารให้ จึงจะแน่นอนว่าเฮามาว่ากันเอง บางเทื่อก็อาจจะมีความคลาดเคลื่อน แม้แต่เครื่องไม้เครื่องมือสำหรับตรวจนี่ก็ในระดับชาวบ้านเฮา ราคาบ่กี่ร้อยนี่ก็เชื่อบ่ค่อยได้คือกันเนาะนะครับ 50 50 คือกันนะครับ อันแรกคือดินขาดธาตุอาหารพืชนะครับพี่น้อง ซึ่งค่อนข้างก็เบิ่งยากอยู่ดอก เบิ่งคือจั่งเป็นตางามอยู่ ปลูกผัดบ่งามเพราะว่านะครับพี่น้อง ลักษณะที่สองก็คือ ดินที่เป็นกรดจัดหรือด่างจัดเนี่ย อันเนี้ยเฮาเบิ่งบ่ออกเลยนี่ โอ้ มันกรดตัวหั่น โอ้ ดินด่างตัวเนี่ย ด่างอยู่แล้ว ด่างกากซากจากสีแดงสีเขียว <laughs> มันคนละด่างเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ต้องอาศัยเครื่องไม้เครื่องมือในการวัดในการตรวจสอบนะครับ ถึงจะฮู้นะครับ ดินกรดจัดด่างจัดนะ ถ้ากรดหลายเกินไปก็ปลูกก็บ่ใหญ่อีกละ คันด่างแฮงหลายเกินไปก็ปลูกบ่ใหญ่อีกละ มันต้องคำพอดีพอดีนะครับ ต่อมาก็คือลักษณะเนื้อดินบัดนี้ ดินแน่น ดินแข็ง ดินทึบ ดินดาน หรือบ่ซั้นก็เหนียวจัด หรือบ่ซั้นก็ทรายจัด เหนียวคักๆ ได้บ่พี่น้อง ฮากพืชไปบ่ได้เลย มันแต่คนย่างก็ยังอยู่เถอะนะครับ คันทรายแฮงแล้วจะหดน้ำเดี๋ยวนี้หายเดี๋ยวนี้ ใส่ปุ๋ยเข้าไปจักไปใส่ปุ๋ยบ่อยู่เลย บ่ดูดดิน บ่ดูดปุ๋ย บ่ดูดน้ำ เนื่องจากทรายจัดแฮงนะครับพี่น้องนะครับ นี่ก็คือลักษณะของดิน ถือว่าดินเบิดสภาพหรือดินเสื่อมสภาพนะครับพี่น้อง ต่อมาก็คือ ที่พี่น้องเฮาได้ยินคุ้นหู ดินขาดอินทรีย์วัตถุ ก็คล้ายๆกับดินขาดธาตุอาหาร ถ้าบ่มีอินทรีย์วัตถุ ก็หมายถึงบ่มีธาตุอาหารนั่นเอง แต่อินทรีย์วัตถุจะมีคุณสมบัติเพิ่มไปจากธาตุอาหารก็คือช่วยทำปรับสภาพดิน ให้เนื้อดินร่วนซุย มีการระบายน้ำระบายอากาศได้ดี ลดความแน่นทึบของดินนะครับพี่น้อง อินทรีย์วัตถุ แม่นใหญ่ว่าอีหยังอีก อินทรีย์วัตถุก็คือปุ๋ยหมักปุ๋ยคอก หรือซากพืชซากสัตว์ที่ถูกจุลินทรีย์ย่อยสลายลงไปเลยพี่น้อง เอิ้นว่าอินทรีย์วัตถุนะครับ เช่น พี่น้องเอาเศษหญ้าเศษฟางมาหมักเป็นปุ๋ย เมื่อมันเปื่อยเรียบร้อยดำอุ้มซุ่มแล้ว เฮาก็ไปใส่ในดิน เอาไปผสมกับดิน นั่นแหละเอิ้นว่าอินทรีย์วัตถุนะครับพี่น้องนะครับ หมาตายนอนโคโลอยู่นี่บ่เอิ้นว่าอินทรีย์วัตถุเด้ ต้องให้มันย่อยซะก่อน ย่อยเรียบร้อยเป็นผงย่อยๆเนี่ยเอิ้นอินทรีย์วัตถุเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ดินขาดอินทรีย์วัตถุนี่อันนี้ ส่วนใหญ่แล้วดินพี่น้องเกษตรกร ที่บ่ค่อยงามที่ปลูกหยังบ่ค่อยขึ้นที่บ่ค่อยเหมาะกับการเพาะปลูกก็คือ ดินขาดอินทรีย์วัตถุนี่แหละนะครับพี่น้อง ขนปุ๋ยมาใส่อยู่ไว้ไว้ไว้ สอบละพันสองพันก็ซื้อแต่ว่าหาก ในเนื้อดินบ่มีอินทรีย์วัตถุแทรกเลยนะครับพี่น้อง พืชก็ยากที่จะเอาปุ๋ยไปใส่เพราะว่าการที่จะพืชจะนำปุ๋ยไปใช้ได้น่ะจะต้องมีอินทรีย์วัตถุเป็นตัวดูดซับแล้วก็ในอินทรีย์วัตถุมีหยังบ้างเนี่ย มีจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์นะครับพี่น้องจะช่วยละลายปุ๋ย นะครับเฮ็ดให้ปุ๋ยนั่นเป็นประโยชน์ยิ่งขึ้นนะครับพี่น้อง ถ้าดินขาดอินทรีย์วัตถุใส่แต่ปุ๋ยซื่อๆก็บ่งามนะครับ นี่ก็เอิ้นว่าลักษณะดินเสื่อมสภาพ ดินขาดอินทรีย์วัตถุ ดินอันต่อไปนะครับ ที่เอิ้นว่าเป็นดินเสื่อมสภาพ หรือดินเบิดสภาพ ดินปนเปื้อน เปื้อนหยังล่ะ ส่วนใหญ่แล้วก็เปื้อนสารเคมีเนาะพี่น้องเนาะ ดินปนเปื้อนสารเคมีเนี่ยจะบ่ค่อยมีผลกระทบกับพืชดอกเพราะว่าปกติกับเกษตรกรเขาก็ใส่สารเคมีอยู่แล้วบางคนก็ฉีดยุกฉีดยา ฉีดยาฆ่าแมงบ้างละฉีดยาฆ่าหญ้าบ้างละแต่พืชหลักก็ยังบ่ตายอยู่แต่มันจะมีผลกระทบกับคนบัดนี้นะครับพี่น้อง เอาสมมติว่าดินแปลงนี่แหละฉีดยาฆ่าหญ้าอยู่ทวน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  พอว่าขึ้นมาฉีดพอว่าขึ้นมาฉีด แม่ใหญ่ขอให้เจ้าปลูกผักฟรีๆแม่ใหญ่กล้าไปปลูกอยู่บ่โอ้ยบ่กล้าจักสารจันขาเปื่อย <laughs> ยาฆ่าหญ้าเต็มอยู่ฉีดนำฉีดนี่ป่ะนะ ครับเอิ้นว่าดินปนเปื้อนส่วนมากก็จะเป็นสารพิษสารเคมีทางการเกษตรนะครับ ที่ใส่กันจนเกินความจำเป็นที่ใส่กันแบบพร่ำเพรื่อนั่นเอง จนส่งผลกระทบต่อสภาพแวดล้อม และก็ต่อตัวเกษตรกรเองนะครับพี่น้องนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามาเบิดนี่ก็คือดินเสื่อมสภาพ หรือดินสิ้นสภาพ หรือดินเบิดสภาพ แต่สามารถกู้คืนได้บ่ ฟื้นคืนชีวิตให้ดินได้บ่ได้นะครับพี่น้อง ได้โดยการที่เฮาจะต้องมียาดีแล้วบ่เนี่ยปลุก ชีวิตดินขึ้นมาใหม่คืนชีวิตให้กับดินนะพี่น้องเนาะ ดินมีชีวิต หมายถึงจะได้ดินมีชีวิตไม่ไง ว่าดินมีชีวิตก็แต่เก่าก็มีแต่มันยางงมๆนะ <laughs> มันบ่แม่นแบบนั้นดินมีชีวิตก็คือ ดินที่มีอินทรีย์วัตถุและก็มีสิ่งมีชีวิตเล็กๆในดิน เช่นจุลินทรีย์นะครับพี่น้อง ดินที่มีกิจกรรมของจุลินทรีย์อยู่เรื่อยๆอยู่ตลอดนะเอิ้นว่าดินมีชีวิตนะครับพี่น้องนะครับ ไส้เดือนก็ขุดกระพวนกีดปูมกิลอก็ขุดกระพวน จุลินทรีย์ก็ย่อยก็ สลาย เฮ็ดมีกิจกรรมอยู่ในหันอยู่ตลอดของดินนะครับพี่น้อง เมื่อสิ่งมีชีวิตมีกิจกรรมอยู่ในดินก็เอิ้นว่าดินมีชีวิตปลูกพืชปลูกผักก็ส่งผลดีต่อพืชต่อผักนั่นเองนะครับพี่น้องนะครับ นั่นเอิ้นว่าดินมีชีวิต แต่ว่าถ้าดินมีลักษณะตามที่ชาวทุ่งว่ามานี่ หนึ่งดินขาดธาตุอาหารพืชสองดินมีคุณสมบัติเป็นกรดเป็นด่างจัดนะครับพี่น้องสามดินแน่นทึบความ ดินแน่นดินทึบเหนียวจัดทรายจัดนะครับพี่น้อง ต่อมาก็ดินขาดอินทรีย์วัตถุบ่เคยพ้อจักเทื่อปุ๋ยคอกปุ๋ยหมัก นะครับ ต่อมาก็ดินปนเปื้อนโดยเฉพาะสารเคมีทางการเกษตร ที่ว่ามาทั้งหมดทั้งมวลนี่คือ ดินเสื่อมสภาพ หรือจะเว้าให้เป็นตาย้านไปก่อนก็คือ ดินที่ตายแล้ว แต่ว่าสามารถปลุกฟื้นคืนมาได้นะครับพี่น้องด้วย การ พัฒนาใหม่นะครับพัฒนาดินใหม่นะครับพี่น้อง บ่คือคนเด้ตายแล้วบ่ฟื้นเด้คน เว้าว่าไปงวยเบ้มลงไปนี่ โอ้ยคืนมาเว้าใหม่กันนะแต่บ่มีนะครับพี่น้องนะครับ แต่ว่าดินนะครับ ถึงจะเสื่อมโทรมขนาดใดนะครับพี่น้อง แต่เฮาก็สามารถพลิกฟื้นขึ้นมาให้เขากลับมาอุดมสมบูรณ์ได้คือเก่าด้วยกระบวนการต่างๆตามลักษณะ การเสื่อมโทรมของดินนั่นเองนะครับพี่น้อง เช่น ดินขาดอินทรีย์วัตถุมันบ่มีอินทรีย์วัตถุตัวนี้ขนปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกไปใส่ ดินมีความเป็นกรดจัดปลูกพืชไม่ขึ้น ปูนขาวตำเข้าไปนะครับพี่น้องดินปนเปื้อนสารเคมี เฮ็ดจะได้ล่ะมันปนเปื้อนแล้วเด้เฮ็ดจะได้สิฆ่าสารเคมีได้บ่นี่ นะครับ ก็มีการใส่ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกไถพริกไถพรวนนะครับระบายน้ำนะครับพี่น้องเพื่อชะล้างสารเคมี หรือการนำจุลินทรีย์บางชนิดไปใส่เพื่อให้เป็นตัวกำจัดพิษของสารเคมีนะครับพี่น้อง นะครับ <coughs> นี่คือ วิธีการฟื้นคืนชีวิตให้กับดินนะครับพี่น้องนะครับ ที่หลักๆที่เฮาได้ใส่กันอยู่ในนี้ก็คือ การใช้ปุ๋ย ชีวภาพ การใช้ปุ๋ยอินทรีย์นะครับพี่น้องนะครับ ใส่ทั้งปุ๋ยอินทรีย์ใส่ทั้งปุ๋ยชีวภาพ เว้าให้งงอีหล่ะชาวทุ่งปุ๋ยอินทรีย์กับปุ๋ยชีวภาพแม่นอันเดียวกันตัวจริงๆปุ๋ยอินทรีย์ก็ต่างหากปุ๋ยชีวภาพก็ต่างหากได้พี่น้องนะครับ คำว่าปุ๋ยอินทรีย์ก็คือ ปุ๋ยที่ได้จากการย่อยสลายของซากพืชซากสัตว์โดยกระบวนการของจุลินทรีย์นะครับพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นย่อยด้วยการใส่อากาศด้วยย่อยด้วยการบ่ใส่อากาศก็แล้วแต่ละ เมื่อย่อยสลายได้แล้วมาเฮาเอิ้นว่าปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ถ้าปุ๋ยชีวภาพเนี่ยก็หมายถึง การเอาสิ่งมีชีวิตไปสร้างปุ๋ยนะครับพี่น้องเช่น จุลินทรีย์บางชนิดที่สามารถสร้างธาตุอาหารพืชได้นะครับ ก็คือปุ๋ยมีชีวิตอย่างเช่น จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมันสามารถตรึงไนโตรเจนในอากาศมาเก็บไว้ในดิน หรือเก็บไว้ในตัวมัน แล้วก็พืชสามารถนำไนโตรเจนนำไปใช้ได้อย่างนี้เชื้อไรโซเบียมจังซี่นะครับพี่น้อง หรือจุลินทรีย์บางชนิดที่สร้างเอนไซม์ขึ้นมาแล้วเอนไซม์ที่สร้างขึ้นมานั้นดันเป็นอาหารของพืชเป็นฮอร์โมนให้กับพืชนี่เอิ้นว่าปุ๋ยชีวภาพคือกันนะครับพี่น้อง ถ้าเป็นสารเร่งซูเปอร์ของกรมพัฒนาที่ดินก็คือ สารเร่งซูเปอร์พอด12นะครับซึ่งจะรวบรวมจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์ทุกชนิดนะครับมาไว้ในหัน เพื่อให้เขาได้ สร้างธาตุอาหารพืชแล้วก็เฮ็ดให้ พืชเอาธาตุอาหารไปใช้ประโยชน์ได้นะครับเอิ้นว่าปุ๋ยชีวภาพก็คือ ปุ๋ยอินทรีย์ ที่มีจุลินทรีย์อยู่ด้วย เอิ้นว่าปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพ เป็นทั้งปุ๋ยอินทรีย์ เป็นทั้งปุ๋ยชีวภาพ ก็คือชาวทุ่งพาพี่น้องเฮ็ดอยู่นี่แหละนะครับ หมักปุ๋ยได้ที่เรียบร้อยแล้ว พร้อมที่จะใช้แล้วก็ฉีดน้ำหมักลงไป บ่ว่าจะเป็นน้ำ EM น้ำจุลินทรีย์ต่างๆ ที่ยังมีชีวิตอยู่นี่นะครับ ผสมลงไปนำ เอิ้นว่าปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพนะครับ ถ้าเป็นปุ๋ยหมักเปล่าๆ ซื่อๆ หมักเรียบร้อยแล้วก็เอามาใส่ เอิ้นว่าปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ถ้าเป็นจุลินทรีย์ที่เฮาสร้างขึ้นมา แล้วก็เฮาเอามารดต้นไม้เพื่อให้ต้นไม้เจริญงอกงาม เช่น จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เอิ้นว่าปุ๋ยชีวภาพนะครับพี่น้องเนาะ เข้าใจนะครับ นี่คือกระบวนการแก้ไขดินโทรม ดินเสื่อม ดินเบิดสภาพ ให้กลับคืนมาเพาะปลูกได้คือเก่านะครับพี่น้อง แต่ทางนั้นทางนี้บางอย่างถ้ามันเสื่อมจนเกินไป เฮาก็ต้องมีการคอยปรับคอยเปลี่ยนนะครับพี่น้อง นะครับ คอยปรับคอยเปลี่ยน เฮ็ดให้ดินนั่นค่อยๆ ฟื้นขึ้นมา บ่แม่นลุกโป่งงงไปเงงขึ้นมาโลดเด้ ตายมิดสมอยอยู่นี่ ฟื้นขึ้นโพโวขึ้นมาโลด บ่แม่นนะครับ การฟื้นสภาพของดินเนี่ย มันจะลักษณะว่าค่อยเป็นค่อยไปเด้อ อ้าว ดินเสื่อมสภาพคักแล้วเนี่ย ปีนี้ได้ปุ๋ยอินทรีย์มาใส่ ได้อินทรีย์วัตถุมาใส่ ดินก็ไคแน่ขึ้นแหน่จักหน่อย แต่ว่าก็ยังบ่ไคปานใด ธาตุอาหารยังบ่เพียงพอปานใด ก็ปีต่อไปก็ปรับปรุงไปเรื่อยๆ มีการปลูกพืชหมุนเวียน ปุ๋ยพืชสด การนำจุลินทรีย์เป็นบทมาใส่ มันจะค่อยๆ ฟื้นขึ้นมา อาจจะใช้เวลาแน่นะครับพี่น้อง ส่วนจะดนจะช้าจะได้ก็อยู่ที่เกษตรกรเฮาล่ะ อยากให้ฟื้นเร็วก็หมั่นปรับปรุงนะครับพี่น้อง ถ้าอยากให้ฟื้นช้าก็เอาแต่คิดพ้อพุ้นละ <laughs> นะครับ อ่ะ ท่านที่ถามเข้ามาเกี่ยวกับดินสิ้นสภาพ ดินเสื่อมสภาพ เป็นลักษณะจั่งใด อันใดเฮาพอสังเกตได้ อันใดเฮาสังเกตบ่ได้ ก็บอกพี่บอกน้องไปแล้วเนาะนะครับ ดินสิ้นสภาพ ดินเสื่อมสภาพนะครับพี่น้อง ท่านที่โทรเข้ามาถามก็ได้เฮ็ดคลิปเพิ่มเติมก็คงจะเข้าใจขึ้นเนาะนะครับ คลิปนี้คงจะพ้อพี่พ้อน้องเพียงแค่นี้บัดนี้ คลิปหน้ามีหยังจั่งพ้อกันใหม่พี่น้อง ฝากกดติดตาม ฝากไลค์ ฝากแชร์นะครับ จะนำสาระดีๆ เกี่ยวกับดินกับพืชมาฝากพี่ฝากน้องเนาะนะครับ ท่านใดที่มีปัญหาเกี่ยวกับดิน โอ้ย ดินข่อยบ่เป็นซาดเลย ดินข่อยนะ มันเป็นจั่งใด ขายบ่ได้ราคา <laughs> บ่เกี่ยวกับคุณภาพดินเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> นะครับ คุณภาพดินก็คือเฮ็ดจั่งใดจั่งสิปลูกพืชงามนะครับ เนาะ ดินข่อยดินขี้เมี่ยง แก้ไขจั่งใดสิก็มีหยังก็ทักทายกันเข้ามาเนาะพี่น้องเนาะนะครับ สำหรับคลิปนี้คงจะพ้อพี่พ้อน้องเพียงเท่านี้ ฝากกดติดตาม ฝากไลค์ ฝากแชร์เป็นกำลังใจกับหัวใจชาวทุ่ง จะได้ค้นคว้าหาสาระดีๆ มาฝากพี่ฝากน้องนะครับพี่น้อง เติบโตไปพร้อมๆ กัน พี่น้องให้การสนับสนุนชาวทุ่ง ชาวทุ่งก็หาสิ่งดีๆ มาตอบแทนพี่น้องนะครับ เพิ่งพาอาศัยกันเนาะพี่น้องเนาะ ไปพุ้นกินปลา มาพี้กินข้าว <laughs> นะครับ สวัสดีครับ